อัปเดตเหตุบ้านการเมืองทั่วไปค่ะ วันนี้นะคะก็มีข่าวมาเล่าให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังกันนะคะ หลังจากที่เมื่อ สองสาม วันที่แล้วนะคะ มีข่าวกรณีที่ธนาคารนะคะได้เข้ายึดบ้านแต่เป็นการเข้ายึดบ้านผิดหลังนะคะ ซึ่งก็ทำให้เจ้าของบ้านที่ถูก ติดป้ายประกาศยึดนะคะ เดือดร้อนแล้วก็ได้รับความอับอายก็มีการ แจ้งความเพื่อจะดำเนินคดีกันนะคะ แต่ล่าสุดก็มีการเจรจากันแล้วนะคะ ในวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็การเจรจาก็จบลงได้ด้วยดีนะคะ ทางธนาคารก็ยอมชดใช้ค่าเสียหายให้จำนวนเงิน สองล้านสองแสนบาทนะคะ สำหรับเหตุการณ์นี้นะคะ ก็ต้องขอเล่าย้อนที่มาที่ไปนะคะ ทำไมถึงเกิดการยึดทรัพย์ผิดบ้านนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะ หลังจากที่ทางธนาคารนะคะ ได้มีการเข้าซื้อขายทรัพย์นะคะ ที่มีการขายทอดตลาด หลังจากที่มีการซื้อนะคะ ทรัพย์จากการขายทอดตลาดเสร็จแล้ว ทางธนาคารนะคะ ก็ได้ว่าจ้างให้ทางผู้รับเหมานะคะ ทำการเข้าไปปรับปรุงพื้นที่บริเวณบ้านนะคะ รวมทั้งภายในตัวบ้านด้วย แล้วก็มีการรื้อถอนอุปกรณ์และชิ้นส่วน บางอย่างนะคะ ภายในบ้านออกไป แล้วก็ข้าวของที่อยู่ภายในบ้านนะคะ ก็ทำการขนออกมาทั้งหมดนะคะ ก็มีการทาสีบริเวณรั้วบ้าน แล้วก็ปรับปรุงพื้นที่บริเวณรอบบ้านนะคะ หลังจากที่ทางผู้รับเหมานะคะ เข้ามาทำการปรับปรุงพื้นที่บ้านนะคะ แล้วก็ขนย้ายสิ่งของออกไปเสร็จเรียบร้อย ก็มีการติดประกาศไว้ที่หน้าบ้านนะคะ ว่าบ้านหลังนี้นะคะ ประกาศขายบ้านหลังนี้ แล้วก็ห้ามบุกรุกนะคะ พร้อมทั้งมีกุญแจมาล็อกประตูบ้านด้วยนะคะ และเพื่อนบ้านนะคะ ก็เป็นเพื่อนบ้านที่น่ารักนะคะ ก็เกิดความสงสัยว่าเพื่อนบ้านของเราเนี่ยต้องการจะขายบ้านจริงหรือเปล่า หรือว่าบ้านถูกยึดจริงหรือเปล่า ก็เลยมีการโทรไปสอบถามเจ้าของบ้านตัวจริงนะคะ ว่าได้มีการโดนยึดบ้านจริงไหม เพราะว่าเห็นประกาศที่หน้าบ้านนะคะ เจ้าของบ้านตัวจริงนะคะ หลังจากที่ทราบข่าวก็เกิดความตกอกตกใจนะคะ จู่ๆก็มีป้ายมาติดไว้ที่หน้าบ้านว่าจะเป็นการขายบ้านของเรานะคะ ซึ่งเจ้าตัวเองก็ไม่ทราบมาก่อนว่ามีเหตุการณ์นี้นะคะ หลังจากที่เจ้าของบ้านตัวจริงนะคะ ทราบข่าวแล้วก็ทราบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ตกอกตกใจก็ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ที่สถานีตำรวจนะคะ หลังจากนั้นก็เหมือนกับว่าจะไม่มีความคืบหน้าก็เลยเข้าไปร้องเรียนกับทางทนายรณรงค์แก้วเพชร ซึ่งก็นำมาสู่การเจรจาในวันนี้นะคะ ก็ได้ข้อสรุปได้ข้อตกลงว่าทางธนาคารนะคะ ยินดีที่จะชดใช้ค่าเสียหายให้กับเจ้าของบ้าน เป็นจำนวนเงิน สองล้านสองแสนบาทค่ะ โดยทางธนาคารนะคะ ได้นัดเจ้าของบ้านให้เข้าไปรับเงินชดใช้ค่าเสียหายในวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ ซึ่งหลังจากที่มีการเจรจากันเสร็จสิ้นนะคะ ทนายรณรงค์แก้วเพชรก็ได้มีการโพสต์ Facebook นะคะว่าออมสินเยียวยา สองจุดสอง ล้านบาท เป็นป้ายประกาศขายบ้านที่มีราคาแพงจริงๆนะคะ ก็สำหรับเหตุการณ์นี้นะคะ ก็จบลงด้วยดีก็ยินดีกับทั้งสองฝ่ายนะคะ ที่หาข้อสรุปแล้วก็ตกลงกันได้ด้วยดี ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบคลิปไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ